สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางอ่าตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพค่ะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะก็บ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ๋าไปเบิ่งตำเล่าอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะค่ะมาเบิ่งแนวทางลุงนินลุงนินบอกว่างวดที่แล้วอันนี้เพิ่นบ่ได้ลงเพิ่นมาลงงวดนี้เนาะจ้ะงวดที่แล้วเพิ่นว่าเพิ่นให้เอ่อให้สองหนึ่งเนาะจ้ะงวดนี้บอกว่าอ่าแปดเก้าว่าซั่นพี่น้องเอามากระจวดจาดตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางชุดเต็มของเพิ่นเนาะเด่นแปดกับเก้าเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าแคปหน้าจอชุดเต็มของลุงนินได้เลยนะคะเนาะแคปหน้าจอชุดเต็มของลุงนินได้เลยนะคะพี่น้องค่ะเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางอ่าคนมักเลขว่าสั่นเด่นแปดเน้นแปดเก้ากับแปดหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้อเล็กสมศักดิ์เนาะค่ะผู้ใดอยากได้แนวทางอาจารย์ท่านใดยายไพมายายไพจะอ่านตัวตนตนตัวเน้นให้เนาะพี่น้องงวดนี้สามตัวเน้นอยู่ที่สี่หนึ่งเก้า สี่หนึ่งเก้า อ่าหนึ่งศูนย์เก้าเนาะจ้าสองตัวอยู่ที่หนึ่งเก้าและศูนย์เก้าเนาะพี่น้องเนาะเด่นเก้าเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าตำลาวเนาะค่ะเพิ่นบอกว่ามื้อนี้เด่นหานะจ้าพี่น้องหาสี่ห้าหกห้าเก้าห้าศูนย์เนาะจ้าชุดเต็มเพิ่นแคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางเพิ่นนะคะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอันอ่าศิษย์หลวงพ่อโสธรเนาะค่ะเนาะอ่างวดนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นเน้นศูนย์สี่เนาะพี่น้องชุดเต็มแคปหน้าจองวดที่แล้วเข้าสี่แปดเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าอ่าดอกไม้และสายลมเด้อว่าซั่นอ่าสามสี่ตัวเพิ่นหกหกหนึ่งแปดเก้าเนาะจ้าหกหนึ่งกับแปดเก้าหกหนึ่งแปดเก้าและหนึ่งแปดเก้าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าข้างเทิงเด่นแปด แปดสี่แปดห้าแปดหกข้างล่างเด่นแปดกับศูนย์เนาะค่ะเนาะแปดสี่แปดเจ็ดและแปดศูนย์เนาะจ้าต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งแนวทางสูตรนี้ของแอดฟินิกเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เพิ่นบอกว่าเด่นศูนย์กับหกเนาะจ้าศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หกสอง หกสี่และหกสามเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าอ่านี่เป็นแนวทางของแอดบักหำน้อยเนาะบนบอกว่าเด่นสี่ได้มื้อนี้พี่น้องคะเม็ดเดียวสี่หาชุดวินอยู่ที่สี่ห้าเก้าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้สูตรนี้ยายไพ่บ่ได้อ่านให้เด้อพี่น้องเด้อชุดเต็มมีสามตัวและสองตัวรวยล้นฟ้าพี่น้องส่วนมากจะมีแต่ตำไทยเนาะมื้อนี้มีตำลาวพร้อมอ่านคลิปนี้แล้วก็สิไปลงตำไทยให้เนาะพี่น้องเนาะตำไทยหายากเด้พี่น้องแต่ว่ายายไพ่จะแต่แต่ยายไพ่พยายามพยายามพยายามหาเด้พี่น้องหาแบบหาให้ได้ให้ของพี่น้องลงให้ของพี่น้องคักๆเลยจังซี่ล่ะเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดมะยมแดงเนาะ เพิ่นบอกว่าเด่นสามกับศูนย์ฟันสามเนาะศูนย์ เจ็ด แปด สาม และเจ็ดอ่าเจ็ด สามเนาะจ้ะ อ่าเจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ เจ็ดเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของอ่าแอดมะยมแดงเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางศูนย์นี่เพิ่นบอกว่า เน้นศูนย์หกกับสี่หกเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดปูแอดปูบอกว่าเด่นสี่กับหกว่าซั่นพี่น้อง เอาแคปหน้าจอเลยนะจ๊ะเจาะไปที่ สี่ศูนย์ สี่ห้า สี่หก ห้า ห้าหก ห้าศูนย์ และ หกศูนย์เนาะฟันสี่นะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางอาจารย์แม่นบนเนาะ เพิ่นบอกว่า สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สามเจ็ด สามแปด สามเก้า อาจารย์แม่นบนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของผู้ใดเนาะนี่เนาะ เอ่อ เป็นแนวทางของอัน ดังเมซ่ายเนาะเจ็ดแปดเก้าว่าซั่นพี่น้องคะเจ็ดแปดเก้าเนาะ เอามากระจวดจ้าตามเพิ่นได้ค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขเด่นเพิ่นนะคะ เด่น อ่า อันแรกเด่นแปดกับเก้าเนาะจ้าเนาะ อันสองเด่นสองกับสามดังเมซ่ายเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดเรนโบเนาะ เด่นหาว่าซั่นแอดเรนโบว่ามื้อนี้เนาะ เน้นหาแปดหาเก้าหาศูนย์และหาหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อ่าถ้าเบิ้ลก็หาหกหกเจ็ดเจ็ดเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางแอดแพนแพนพารวยมื้อนี้เด่นแปดนะคะสี่สองแปด สี่ศูนย์แปดเนาะจ้ะศูนย์แปดอ่าแปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่นะคะลางเด่นศูนย์สี่กับหนึ่งสี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของอ่าอันนี้เป็นแนวทางของ เบาไทยหย่อนะคะพี่น้องคะตำลาวมื้อนี้เก้าห้า เก้าหก ศูนย์ห้าและศูนย์หกเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะ เพิ่นบอกว่าเด่นหากับศูนย์เนาะ แคปหน้าจอชุดเต็มนะคะห้าห้าสาม ห้าศูนย์สามเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนสองตัวเพิ่นก็แคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลย ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเกเอียงว่าซั่นพี่น้องคะเพิ่นให้มาข้างล่างเด่นหานะคะเพิ่นบอกว่าห้าสี่ห้าเจ็ดเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเทิงเพิ่น เพิ่นบอกว่าเด่นสามกับสี่ว่าซั่นสามห้าสามหกระวังกลับหัวเด้อว่าซั่นหกกับเก้าตัวเดียวกันพะนะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้า อันนี้เก้าเงินเก้าทอง เด่นสองกับหาฟันหาเนาะเน้นหาหกล่องหาสี่เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอ่าคนไทยหัวใจสิงห์เนาะมื้อนี้เด่นแปดกับหนึ่งชุดเต็มแคปหน้าจอยายไพ่บ่ได้อ่านให้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของยายไพ่เดบัดยายไพ่มื้อนี้ เอ่อเลขเด่นมันเพิ่นมาสามตัวเนาะห้าแปดหนึ่งนะจ๊ะสามตัวมีที่แปดหกแปดว่าซั่นจอห้าสองห้าแปดห้าหกเนาะวินอยู่ที่ห้าแปดหนึ่งหกเนาะจ้ะสี่อ่าเพิ่นได้มาซ้ำนี่เนาะค่ะเพิ่นแบบ เอาไปวิ่นเอาลองเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะเนาะอันนี้คือแนวทางยายไพเนาะต่อไปเลยจ้าคนมักเลขว่าซั่นพี่น้องค่ะสองสาม มื้อนี้สองสามเม็ดเดียวเบิ้ลสามสามว่าซั่นต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเอ่อแอดไตฟ้าเนาะแอดไตฟ้าบอกว่ามื้อนี้เด่นห้า ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่และห้าเก้าเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดแวนเนาะแอดแวนบอกว่าตำล่ามื้อนี้เด่นศูนย์นะคะศูนย์สอง ศูนย์เก้า ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์สองว่าซั่น ต่อไปเลยจ้ะอ่ะ มาเบิ่งแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะค่ะเด่นศูนย์ว่าซั่นศูนย์สอง ศูนย์สามอ่าศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก สี่ศูนย์สองอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดอ่าแอดละเดนนะคะแอดละเดนบอกว่ามื้อนี้ตามลาวเด่นอยู่ที่หนึ่งและสองเนาะหนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สองห้า สองหก สองเจ็ดเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า แอดบีวันนาว่าซั่นมื้อนี้ห้าหนึ่งหกแปดว่าซั่นห้าหนึ่งหกแปดและหกหนึ่งเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้หนุ่มสุพรรณเนาะเด่นหกและเจ็ดเนาะค่ะหกสาม หกสี่ หกห้า เจ็ดสาม เจ็ดสี่และเจ็ดห้าสำหรับแนวทางตำลาวหนุ่มสุพรรณมื้อนี้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดรัชนกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องลูกสาวโทรมานะคะพี่น้องค่ะ ทำไมมันไม่ขึ้นล่ะ ตัวได้ไปหลายๆเด้อพี่น้องเด้อลูกสาวโทรมามาเบิ่งแนวทางของแอดรัชนกนะคะเด่นหกกับแปดฟันแปดว่าซั่นแปดหกหกแปดเน้นๆเลยเนาะค่ะสองตัวมีอยู่ที่ศูนย์สาม ศูนย์ห้าและศูนย์เจ็ดเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของแอดรัชนกชุดเต็มแคปหน้าจอเลยนะจ๊ะ อ่าเบิดแล้วเด้อพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพใหม่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า